5 สารอาหารที่ควรลดน้ำหนักไม่ควรพลาดนะครับ กระตุ้นการเผาผลาญได้สุดปังนะครับ สาวๆทราบหรือไม่ครับว่าอาหารที่กินเข้าไปแต่ละวันนั้นนะครับ ให้สารอาหารอะไรกันบ้างแก่ร่างกายนะครับ และเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าสารอาหารแต่ละชนิดมีความสำคัญต่อร่างกายกันอย่างไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะสาวๆนะครับที่อยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักนะครับ ทราบหรือไม่ว่าการที่จะลดน้ำหนักให้ได้ผลและปลอดภัยต่อร่างกายนั้น ควรให้ร่างกายนะครับได้รับสารอาหารชนิดใดบ้างนะครับ วันนี้นะครับเราได้รวมสารอาหาร 5 ชนิดนะครับที่ถือได้ว่าคนลดน้ำหนักนะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เพราะเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนั่นเองนะครับ1นะครับโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมนะครับคือหนึ่งในสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกาย อีกทั้งยังมีความสามารถในการควบคุมในร่างกายอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับโพแทสเซียมถือเป็นสารอาหารที่ส่งผลต่อร่างกายในหลาย ๆ ด้านอีกด้วยนะครับ หมายความว่าหากร่างกายขาดสารอาหารอย่างโพแทสเซียมแล้ว ก็จะส่งผลให้เกิดการเสียความสมดุลเกิดขึ้นนะครับ ตลอดจนทำให้กล้ามเนื้อในร่างกายนะครับ รวมทั้งเส้นประสาทต่างๆนะครับ เสื่อมเสียไปด้วยเช่นกันนะครับ 2. ธาตุเหล็กนะครับธาตุเหล็กนะครับคือสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการทำงานของระบบการเผาผลาญอย่างมากนะครับ เนื่องจากมีสารอาหารที่ช่วยเปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นพลังงานแล้วนะครับ นอกจากนี้ธาตุเหล็กยังมีหน้าที่เป็นตัวลำเลียงออกซิเจนนะครับ และสารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของปริมาณธาตุเหล็กนะครับที่มีความเหมาะสมต่อร่างกายนะครับ จะส่งผลดีต่อการดึงดูดไขมันมาใช้นะครับ จึงช่วยลดการสะสมไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ หากร่างกายขาดธาตุเหล็กนะครับ ก็จะส่งผลให้เกิดอาการอ่อนเพลียนะครับ และร่างกายไม่มีแรงมากพอที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ได้เหมือนเดิมนะครับ 3นะครับวิตามิน B รวมนะครับ วิตามิน B รวมนะครับ โดยเฉพาะวิตามิน B6 วิตามิน B9 และวิตามิน B12 นะครับ จะเป็นวิตามินที่มีความสำคัญต่อการทำงานของการเผาผลาญในร่างกายนะครับ เนื่องจากสารอาหารเหล่านี้สามารถเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายให้เกิดพลังงาน จากคาร์โบไฮเดรตนะครับ จากโปรตีนนะครับ จากไขมันได้มากขึ้น ทั้งนี้หากร่างกายมีปริมาณวิตามิน B รวมน้อยจนเกินไปนะครับ ก็จะส่งผลระบบการเผาผลาญไปด้วยนะครับ โดยหลักๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเผาผลาญช้าลงนะครับทำให้เกิดการสะสมไขมันในร่างกายมากขึ้นนั่นเองนะครับ 4นะครับวิตามินดีนะครับ วิตามินดีนะครับเป็นสารอาหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เมตาบอลิซึมครับ ทั้งนี้นะครับร่างกายของคนเรานะครับสามารถ สังเคราะห์วิตามินดีได้จากการสัมผัสและแสงแดดอ่อนๆในยามเช้านะครับ และยามเย็นนะครับ แต่หากต้องการให้ร่างกายได้รับปริมาณวิตามินดีที่เพียงพอนะครับ ก็สามารถรับจากการกินอาหารชนิดต่างๆ ที่อุดมไปด้วยวิตามินดีได้เช่นกันครับ 5 แมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมนะครับคือสารอาหารที่มีส่วนสำคัญต่อการทำงานของระบบเอนไซม์ในร่างกายนะครับ ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบการเผาผลาญที่สำคัญแมกนีเซียมนะครับยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยปรับระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงนะครับ และช่วยในการทำงานของสมองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ หากร่างกายขาดแมกนีเซียมนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อเกิดความยืดหยุ่นได้น้อยลงนะครับ ส่งผลให้เกิดอาการเหน็บชา และเป็นตะคริวได้ง่ายนะครับ เอาเป็นว่าสาวๆคนไหนนะครับที่อยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักนะครับ หรือต้องการกระตุ้นการทำงานของระบบการเผาผลาญแนะนำให้กินอาหารนะครับที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบ 5 ชนิดนี้กันนะครับ ทุกคนซึ่งจะช่วยให้ลดน้ำหนักได้ผลเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ